รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราขอให้คุณทุกคนแข็งแรง
ช่วงคนสู้โรคนะคะ เราจะพูดถึงอวัยวะที่สำคัญของร่างกายค่ะ ที่หลายคนนะคะอาจจะละเลย แล้วก็ไม่ใส่ใจดูแลค่ะ นั่นก็คือหู จมูก และก็คอ วันนี้นะคะเราจะร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงอาลีนาสันธีรภาพค่ะ อาจารย์แพทย์แผนกโสตศอนาสิกลาลิงวิทยา จากศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะพูดถึงหูจมูกคอ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนไม่เป็นไร <laughs> ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าใส่ใจดูแลเท่าไหร่เป็นอวัยวะอยู่ภายนอกอยู่แล้วแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วสำคัญมากเลย เราเริ่มที่อวัยวะแรกเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
คือหู
หูนะคะ
หูนอกจากจะได้ยินแล้วใช้ในการรับฟังเสียงต่างๆแล้ว
ค่ะ
ยังมีหน้าที่สำคัญอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คืออะไรบ้างคะ
ก็ หูปกตินะคะ ก็จะมีหน้าที่สำคัญอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือการรับเสียงนะคะเป็นประสาทสัมผัสอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็คือการรับเสียงเนอะการได้ยิน
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือประสาทสัมผัสเหมือนกันค่ะ เรื่องการทรงตัว
อืม
ใช่ เอ่อ หูชั้นในจัดว่าเป็นอวัยวะสำคัญสำหรับ อ่า รับรู้ด้านการทรงตัวว่าเรานั่งยืนเดิน หันซ้ายหันขวาหรือว่าขึ้นหรือลงอยู่
อืม
อย่างนี้นะคะ
บางคนที่อาจจะไม่ทราบว่าการที่เราทำไมเดินเซๆ <laughs> จริงๆอาจจะเกิดมาที่จากอวัยวะในหูก็ได้
<chuckles> ใช่ อาจจะมีหูชั้นในผิดปกติก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมก็คือมีหน้าที่สำคัญคือการทรงตัว
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการรับฟังเสียง
ก็การรับเสียงการได้ยินใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดความผิดปกติของหูขึ้นมา
อืม ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าตอนนี้หูเรากำลังเกิดการผิดปกติขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ก็ปกตินะคะ เรา คนเราเนี่ยก็คือหูจะต้องได้ยินเท่ากันสองข้าง ถ้าเราไม่ได้มีโรคหรือว่าเป็นหูอักเสบ
ค่ะ
เป็นติดเชื้ออะไรนะคะก็ปกติจะได้ยินเท่ากันสองข้าง
อืม
เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า อุ๊ย วันนี้ข้างซ้ายได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าข้างขวา
อืม
ข้างขวาได้ยินดีจัง อย่างเงี้ย ก็
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาความผิดปกติของการได้ยิน หรือว่ามีการติดเชื้อ หรือว่าเป็นอะไรต่างๆ มีโรคอย่างอื่น หรือว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกเวียนหัวนะคะ
อืม
เพราะว่าหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของหูก็คือการรับรู้การทรงตัว เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเวียนหัว
ค่ะ
บ้านหมุน รู้สึกว่า หรือว่าตื่นขึ้นมา เอ้ย บ้านหมุน สิ่งแวดล้อมหมุน อย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีความผิดปกติในหูชั้นใน
อืมค่ะ อืมนั้นแสดงว่าอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่าตอนนี้เรามีอาการเหล่านี้แสดงว่าเกิดความผิดปกติขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช
ถ้าเกิดความผิดปกติขึ้นมาแบบนี้เราควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงคะ
่ อุ๊ย ก็ถ้ามีความผิดปกตินะคะแนะนำให้รีบมาพบแพทย์อย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
หูเนี่ยจัดเป็นอวัยวะสำคัญนะคะ สำหรับการประสาทสัมผัสสำหรับการรับรู้การได้ยินเนาะ แล้วก็ทางเรื่องการทรงตัวด้วยทั้งสองอย่าง
อืม
ซึ่งไม่ควรชะล่าใจ
ไม่ควรชะล่าใจนะคะ
เออถ้าหรือว่าถ้าไม่แน่ใจยังไงก็รีบมาพบหมอดีกว่าค่ะ
อืมแล้ววิธีการที่เราจะป้องกันเพื่อให้หูของเราเนี่ยเป็นปกติ
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถใช้งานได้ไปยาวนานอย่างนี้เราต้องป้องกันยังไงดีคะ
โอเคปกตินะคะหูก็ การได้ยินเป็นหลักนะคะหนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้เส้นประสาทการได้ยินเราสูญเสียการทำงานไปก่อนวัยอันควรก็คือพวกหูตึง
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะมีโรคที่เกิดจากที่เราอยู่ในที่เสียงดังนานๆหรือว่ามีที่เสียงดังเหมือนพวกยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนเนี่ยต้องทำงานในโรงงานหรือว่าเครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์นานๆเนี่ยค่ะ
อืม
มากกว่าหกชั่วโมงมากกว่าเจ็ดชั่วโมงแล้วแต่ความดังของเสียงก็จะทำให้ค่อยๆสูญเสียการได้ยินไปได้
อืม นี่คือในเรื่องของ ของหู ถ้าสมมุติในเรื่องของการได้ยิน
ใช่ ค่ะแล้วก็เรื่องการปฏิบัติตัวอีกทีหนึ่งก็คือการปั่นหูไม่เราไม่ควรจะไปปั่นหูแคะหูนะคะเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้มันมีการติดเชื้อนำพาการติดเชื้อเข้าไปในหูชั้นกลางหรือว่าหูชั้นในได้ด้วย
ก็คือป้องกันอืม ค่ะ ปั่นหูนี่คือบางคนบอกว่าชอบมากเลย
อืม
เวลาที่อาบน้ำเสร็จปุ๊บ ต้องมี
ค่ะ
cotton bud ขึ้นมาปั่นหู
คอตตอนบัดใช่ไหม
คุณหมอบอกว่าห้าม
ค่ะ ใช่จริงๆหมอไม่แนะนำ
เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะคุณหมอ
เอ่อเพราะว่าปกตินะคะอ่าช่องหูเราเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นทรงกระบอกนะคะเป็นช่องตรงๆแล้วก็มีแก้วหูอยู่ข้างอยู่เอ่ออยู่ด้านในเพราะว่าอันนี้คอยทำหน้าที่เป็นด่านป้องกันทั้งน้ำทั้งสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าไปในหูชั้นกลาง
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าขี้หูที่ร่างกายเราผลิตขึ้นมานะคะ
อืมๆค่ะ
อ่าขี้หูเนี่ยส่วนใหญ่มันผลิตจากต่อมไขมัน ในช่องหูในผิวหนังในช่องหูนะคะ
ค่ะ
ทำหน้าที่คอยมีเป็นกรดอ่อนๆนะคะคอยฆ่าเชื้อโรคที่มันจะเข้าไปแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งความเหนียวของมันเนี่ยทำหน้าที่คอยดักจับ ฝุ่นละอองสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าไปทำ อันตรายแก่แก้วหูหรือว่าหูชั้นใน
ก็คือว่า
จริงๆแล้วอืม
ก็ไม่ควรที่จะเหมือนใช้ของแข็งเนาะ
ไม่ ใช
เพราะว่า
่
cotton bud ก็ถือว่าบางคนนี่ชอบเลยชอบมากเลยค่ะ
ใช่
คือต้องพยายามเอาไปให้ลึกที่สุด เพื่อที่จะทำความสะอาดหูของตัวเอง เพื่อที่จะได้รู้สึกว่ามันสะอาด แต่จริงๆแล้วไม่ควรใช่ไหมคะ
ไม่ควรเพราะว่าบางคนอะยิ่งปั่นลึกไปมันจะเป็นการยิ่งดันขี้หูให้เข้าไปแพ็ค
อืม
แน่นอยู่ข้างในนะคะ
ก็จะยิ่งทำให้หูอักเสบได้เหมือนกัน
ก็จะ ใช่ หรือว่าบางปั่นแรงบางคนยิ่งปั่นยิ่งรู้สึกดียิ่งออกแรงใช่ไหมก็จะทำให้ผิวในช่องหูเราถลอกง่ายแล้วก็มีการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยตามมาได้ค่ะ
ใช่ๆ อืม แต่ว่าบางคนเขารู้สึกว่าขี้หูเป็นอะไรที่รู้สึกสก
อืม
สกปรกมาก มัน มันคือมันสกปรกจริงไหมคะ?
จริงๆมันไม่ได้สกปรกค่ะที่มันเหมือนเป็นไขมันที่เราร่างกายเราผลิตขึ้นมาที่มันสกปรกก็คือโอเคมันอาจจะไปดักจับฝุ่นละอองหรือว่าสิ่งแปลกปลอมอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วโดยทั่วไปร่างกายเราเนี่ยจะมีกลไกการขับขี้หูออกมาด้วยตัวเองอยู่แล้วก็คือจะมีเซลล์ขนเล็กๆนะคะคอยพัดขี้หูจากข้างในออกมาข้างนอกหลังจากอาบน้ำก็สระผมก็ใช้ผ้าขนหนูอะค่ะซับๆแค่ช่องหูชั้นนอกก็พอค่ะ
ค่ะ แต่บางคนก็จะรู้สึกว่าแค่ใช้ผ้าขนหนูเฉยๆ
เออ
มัน มันยังเปียกอยู่เลย แล้วหูฉันจะชื้นไหม
เออ ไม่เป็นไรค่ะ <chuckles>
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับหูหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าช่องหูเราสุขภาพดีปกติดีเดี๋ยวมันก็จะแห้งค่อยๆแห้งได้เอง ถ้าอยากใช้มากจริงๆอยากเช็ดมากจริงก็คืออ่าใช้ cotton bud ที่หัวใหญ่หน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปไม่เกินหัวของตัว cotton bud เช็ดเบาๆใช่ใช่ซับเบาๆค่ะ
ก็คือตรงที่สำลี ก็คือว่าห้ามจะใส่เข้าไปลึกมากไม่ควรนะคะ
อืม ใช่ ไม้แคะหูก็ไม่แนะนำค่ะ
บางคนชอบมากค่ะไม้แคะหูนี่ต้องแคะให้ขี้หูออกมาให้ได้มากที่สุดห้ามค้างไว้อยู่ข้างในเลย
อืม โอ้ <chuckles> อืม อ๋อ
อันนี้คุณหมอก็ไม่แนะนำเหมือนกัน
จริงๆไม่แนะนำเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ผิวหนังช่องหูเราถลอกมากขึ้น
แล้วบางคนที่เวลาไปว่ายน้ำบางที
ค่ะ
น้ำเข้าหู
อืม
อันนี้จะส่งผลอันตรายกับในอวัยวะของหูเราด้านในไหมคะ
เอ่อ ถ้าหนึ่งเราช่องหูเราสุขภาพปกติแก้วหูเราไม่ได้มีการติดเชื้อหรือว่าไม่ได้มีแก้วหูทะลุนะคะน้ำเข้าหูไม่เป็นไรเดี๋ยวมันออกมาได้
อืม อ๋อไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ไม่เป็นไรค่ะ
เราจะต้องตบไหมคะคุณหมอบางคนนี่คือแบบต้องเขย่าตัวเองเพื่อให้น้ำออกมา
อ๋อไม่ต้อง ค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งตบยิ่งเขย่าเดี๋ยวแก้วหูยิ่งทะลุเดี๋ยวมีปัญหา
ก็คือว่าจริงๆแล้ว
เออ
หูเราสามารถที่จะดันน้ำออกมาเองได้
ใช่ค่ะ
ดันขี้หูที่อยู่ด้านในออกมาเองได้อยู่แล้วร่างกายเราทำเองได้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องไปพยายามขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เกิดการอักเสบของหูด้านในขึ้นมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องของหูผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ถัดมาดีกว่าค่ะคุณหมอคะ มาเรื่องของจมูกบ้าง
จมูกเนาะ
จมูกนี่ถือว่าดมกลิ่นได้กลิ่นแบบนี้สำคัญมากๆถ้าขาดเรื่องการได้กลิ่นไปปุ๊บเหมือนรสชาติชีวิตของเราก็จะหายไปเหมือนกันนะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
และอย่างนี้คือเราจะควรจะดูแลสุขภาพของโพรงจมูกเรายังไงบ้างคะ
อ่าก็ปกตินะคะก็หนึ่งไม่ควรให้ร่างกายเราเป็นหวัดบ่อยๆนะคะอย่าไปแคะแกะเกาจมูกพวกเนี้ยเออที่สำคัญเพราะมันจะทำให้เยื่อบุจมูกมันติดเชื้อนะคะเออแล้วก็อาจจะเป็นแบบ
ก็คือว่าบางคนอาจจะมีแบบน้ำมูกหรือว่า
เออ
มี เขาเรียกว่าขี้มูกเลยแล้วกันนะคะแบบนั้นนะคะ
ใช่
ชัดเจนเลยนะคะคือก็แบบอยากจะไปแคะออกมา
ค่ะ ค่ะ เออ อย่าค่ะก็ถ้ารู้สึกมีน้ำมูกมากหรือว่าคัดจมูกอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นการล้างจมูกนะคะโดยการใช้น้ำเกลือล้างจมูกเนาะ
ก็คือไม่อย่าใช้นิ้วหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ไปไปแคะออกมาเอง
ใช่ ใช่ ค่ะแล้วก็สั่งน้ำมูกไม่ต้องสั่งแรงมากอาจจะสั่งได้เบาๆนะคะอืม
สั่งน้ำมูกเบาๆพอเพราะว่าอะไรคะคุณหมอ
ใช่ เพราะว่าอ่าจมูกเรา
จมูก ค่ะ
จะมีช่องติดต่อกับช่องหูชั้นกลางเมื่อไหร่ถ้าเราสั่งน้ำมูกแรงไปก็มันจะเป็นการเปิดตรงท่อที่มันเชื่อมกับหูชั้นกลางทำให้น้ำมูกหรือว่าอากาศหรือว่าเชื้อโรคเนี่ยมันขึ้นไปสู่หูชั้นกลางมันย้อนขึ้นไปทำให้มันเป็นมีการติดเชื้อในหูชั้นกลางได้
แล้วเรื่องของการที่จะทำความสะอาดในโพรงจมูกนี่ต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ก็ หมอก็แนะถ้ามีน้ำมูกเยอะหรือว่าคัดจมูกบ่อยๆนะคะหมอแนะนำให้อ่าใช้น้ำเกลือล้างจมูกดีกว่าค่ะอย่าง
ค่ะ อืม น้ำเกลือ
น้ำเกลือน้ำเกลืออย่างนี้นะคะ
ล้างจมูกแล้วมันจะไม่แสบเหรอคะคุณหมอน้ำเกลือล้างจมูก
อ๋อไม่แสบค่ะเพราะว่าน้ำเกลือตัวนี้มันมีความเข้มข้นของตัวเกลือเนี่ยเท่ากับสารน้ำในร่างกาย
อ๋อ
เออก็จะสบายแล้วก็ไม่ค่อยแสบไม่เหมือนเราไปว่ายน้ำที่น้ำเข้าจมูกมันจะแสบใช่ไหมคะอันนี้ไม่แสบอันนี้ไม่แสบ
ไม่แสบ ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นน้ำเกลือแบบนี้เลย
ใช่น้ำเกลือธรรมดาค่ะสำหรับล้างแผลหรือก็ล้างจมูกได้ด้วยใช้ร่วมกับอ่าไซลิงนะคะบางคนก็จะเป็นไซลิงเล็กหน่อยหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นใช้ไซลิงใหญ่หน่อยนะคะทำ
ขนาดนี้เลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ใช่ก็คือแนะนำนะคะใช้น้ำเกลือประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย ซีซีในแต่ละครั้งแล้วแต่คนบางคนอาจจะให้อุ่นให้มัน warm หน่อยเท่าอุณหภูมิร่างกายอุ่นได้ค่ะก็คือจะยิ่งสบายขึ้น
อุ่นได้
ทำตอน
อืม
ก่อนอาบน้ำหรือว่าขณะอาบน้ำก็ได้ค่ะแต่ถ้าบางคนไม่มีเวลาจริงๆก็ทำตอนอาบน้ำก่อนนอนก็ได้ค่ะจะได้นอนหลับสบายไม่มีน้ำมูกแล้วก็ไม่มีการอุดกั้นตอนเอ่อนอนหลับใช่
อืม นอนจะได้สบายด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
แล้วทางด้านนี้คุณหมอคะ คือมันมันยังไงคะ
อันนี้ก็แต่ก่อนเราจะใช้เป็นน้ำเกลือสำเร็จรูปใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็มีหลายยี่ห้อมากขึ้นนะคะที่มันจะพัฒนาขึ้นก็คือมีกระบอกบีบอ่าให้พอดีกับจมูกเลยแล้วก็เป็นเกลือซองพกอย่างบางคนไปต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่จำเป็นต้องพกขวดน้ำเกลือไปละพกเกลือซองไปก็ผสมน้ำต้มสุก
ใช่ อืม อืมนี่คือ ค่ะ
น้ำดื่มอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็ล้างจมูกทันทีใช่
นี่คือเราก็ใส่ไปเลย แล้วต้องใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่คะกับกับกับซองแบบนี้
ก็แล้วแต่นะคะอย่างวันนี้ก็สองร้อยห้าสิบซีซีอย่างเงี้ยค่ะเออ
ก็คือเต็มพอดี
ใช่ก็ล้างครั้งหนึ่ง
แล้วเวลาล้างจมูกคุณหมอคะ คือต้องล้างหมดทั้ง
ใช่
สองร้อยห้าสิบ ซีซีเลยไหมคะ
ใช่ค่ะสองข้างสองข้าง <laughs> นิดเดียวค่ะ
ถัดมาเรื่องของคอบ้าง คอนี่ก็ถือว่าสำคัญมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่
หลายท่านเคยได้ยินคำว่านิ่วทอนซิล
ใช่ค่ะ
นิ่วทอนซิลนี่คืออะไรคะคุณหมอ
เอ่อจริงๆมันเป็นการอ่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นขี้ไคลอะค่ะของตัวต่อมทอนซิลเพราะว่าต่อมทอนซิลเราเนี่ยจะอยู่ที่คอสองข้างบริเวณนี้นะคะ
อืม ค่ะ ที่เราบอกว่ากลืนน้ำลายมันขยับขยับ
ที่แบบใช่แล้วบางคนแบบทอนซิลอักเสบที่มันจะบวมแดงขึ้นมาซึ่ง
อืมค่ะ
พวกเนี้ยมันจะมีอ่า เขาเรียกว่าต่อมพวกสร้างพวกเยื่อเมือกหรือว่าเป็นพวกสารคัดหลั่งซึ่งบางทีพวกเนี้ยค่ะมันจะสร้างเป็นพวกขี้ไคลหรือว่ามันอุดตอนแรกมันอุดตันแล้วมันก็จะกลายเป็นพวกขี้ไคลหรือว่าเป็นนิ่วอย่างเงี้ยขึ้นมาได้
อืม
ค่ะ
มันสร้างขึ้นมาได้ยังไงคะคุณหมอ คือมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะนิ่วในทอนซิลเนี่ยค่ะ
เพราะคนปกติเราอะจะมีการสร้างพวกน้ำลายหรือว่าเป็นพวกอ่าเยื่อเมือกอะไรออกมาจากทอนซิลอยู่แล้วแต่ในบางคนที่พวกเนี้ยค่ะต่อมพวกเนี้ยค่ะมันอุดตันหรือว่ารูเปิดเนี่ย
อืม
มันใหญ่เกินไปแล้วมันก็ค้างอยู่อันเนี้ยเป็นอย่างที่หนึ่งนะคะที่พวกไอ้พวกเมือกพวกเนี้ยที่มันค้างอยู่ก็กลายเป็นก้อนนิ่วหรือว่าอย่างที่สองเนี่ย มีร่องที่ต่อมทอนซิลเยอะเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าไปติดก็เป็นอย่างที่สองเป็นสองสาเหตุได้
อืม ก็เลยทำให้เป็นนิ่วตรงทอนซิลขึ้นมา
อืม ใช่เป็นก้อนขาวๆ แล้วก็บางทีก็คือพวกเนี้ยค่ะจะทำให้มีกลิ่นปาก
อ๋อ
เออแล้วก็กลืนน้ำลายก็จะรู้สึกระคายเคือง
เป็นสาเหตุของกลิ่นปากได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่
คือมีลักษณะเป็นสียังไงบ้างนะคะนิ่วทอนซิล
ก็จะเป็นสีแบบเหลืองๆหรือไม่บางทีก็เป็นสีขาวค่ะเป็นก้อนแข็งๆ
แล้วเราเราเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าตอนนี้เราเป็นนิ่วทอนซิลอยู่ใช่
อืม เป็นนิ่วใช่ไหม ก็ส่วนใหญ่ในคนที่อ่าที่เป็นนะคะเขาจะรู้สึกว่าแบบอืมมีกลิ่นปากก็ระคายคอก็จะชอบไปส่องกระจกดู
อืมอืม
ก็จะเห็นเป็นจุดขาวๆอะค่ะโดยที่เราไม่ได้แบบเป็นไข้ไอเจ็บคอ
หมายถึงว่าเป็นจุดขาวๆตรงทอนซิลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะจะทำให้นิ่วทอนซิลนี่หายไปได้ยังไงคะ
อืม บางทีหมอก็แนะนำให้กลั้วคอด้วยน้ำเกลือแอะน้ำเกลือเหมือนกันเออกลั้วคอด้วยน้ำเกลือก่อน
อืมน้ำเกลือนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะค่ะ
ได้แต่ถ้าไม่หายจริงๆก็อาจจะต้องมาพบแพทย์นะคะถ้าเป็นครั้งสองครั้งแรกก็อาจจะมีการเขี่ยออกให้ทานยาฆ่าเชื้อนะคะใช้น้ำยาบ้วนปากมันก็ช่วยป้องกันแล้วก็
อืม
รักษาไม่ให้มันเป็นซ้ำแต่ถ้าเป็นซ้ำเยอะๆจริงๆก็หมอแนะนำว่าให้ผ่าตัดต่อมทอนซิลออกไปเลย
อืม อืมหลายคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าทอนซิลพอตัดออกไปปุ๊บอ้าวตัวนี้อวัยวะตรงนี้มันไม่สำคัญหรอ
อืม
เลยตัดออกไปเลยได้ สำคัญไหมคะคุณหมอ
<chuckles> ค่ะ ใช่ปกติต่อมทอนซิลนะคะแล้วก็ต่อมอะดีนอยด์ด้วยมันจะมีหน้าที่สำคัญคือดักจับเชื้อโรคนะคะในเด็กเล็กๆจนถึงอายุห้าขวบพอเราอ่าพอเด็กเขาโตเกินห้าขวบแล้วอวัยวะอย่างอื่นจะทำกลับมาทำงานได้เต็มที่ก็คือจะสร้างเม็ดเลือดขาวได้เต็มที่ก็คือพวกม้ามพวกตับนะคะ
อืม ค่ะ
ทอนซิลเนี่ยก็จะลดบทบาทหน้าที่ไปโดยปริยาย
อื
ถ้าเราไม่ได้เป็นหวัดบ่อยหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยทอนซิลมันจะค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆ
ม คุณหมอคะมี มีวิธีในการที่เราจะนำเหมือนนิ่วทอนซิลหรือว่าสิ่งที่มันตกตะกอนอยู่บริเวณทอนซิล
ค่ะ เออ
ออกด้วยตัวเองมีไหมคะ
บ้วนปากก่อน <chuckles> บ้วนปากใช้น้ำยาบ้วนปากหรือว่าน้ำเกลือค่ะมันก็พอช่วยได้แล้วก็
บ้วนปากก่อน เห็นมีคนบอกว่าเราสามารถนวด
ให้ไปนวดเหรอ ก็
นวดแล้วมันออกได้จริงไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยออกนะคะ
ไม่ไม่ออก
ไม่ไม่ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกค่ะไม่ค่อยออก
อ๋อ
ใช่
คือบางคนอาจจะแบบนวดแล้วมันอาจจะเออออกหรือว่าใช้แบบเราใช้นิ้วเราเขี่ยเองได้ไหมคะ
เออ สเปรย์อ๋อ อ่าบางทีถ้าเขี่ยได้ก็โอเคแต่ถ้า
อา
บางทีแบบนิ้วเราใหญ่ไปเนี่ยจะยิ่งทำให้ทอนซิลเป็นแผล
อืม
ค่ะหรือไม่ถ้าแบบอยากจะป้องกันไม่ให้มันดื่มน้ำเยอะๆก็จะช่วยได้ค่ะพวกขับพวกอ่านิ่วหรือว่าพวกเมือกพวกเนี้ยค่ะออกไป อืมดื่มน้ำเยอะๆกับบ้วนปากด้วยน้ำเกลือหรือน้ำยาบ้วนปากจะดีกว่า
อืม สุดท้ายเลยนะคะอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงนะคะที่เราจะดูแลสุขภาพทั้งหูจมูกคอของเราให้สุขภาพดีตลอดไปเราควรที่จะทำยังไงดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วก็ควรจะดูแลสุขภาพทางร่างกายเลยเนอะก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนเพียงพอแล้วก็
อืม
ป้องกันตัวเองในเวลาทำงานต่างๆเช่นไม่ไปอยู่ในที่ที่เสียงดัง
อืม
นะคะเออก็หมั่นเช็คสุขภาพเป็นประจำทุกปีค่ะก็ช่วยป้องกันไม่ให้เป็นโรคต่างๆได้ค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะคะว่าอวัยวะที่สำคัญของร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นหูจมูกหรือว่าคอนะคะเราสามารถที่จะดูแลรักษาให้สุขภาพดีแบบนี้ตลอดไปได้นะคะด้วยวิธีง่ายๆที่คุณหมอได้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วอย่าไปอยู่ในที่ที่เสียงดังจนเกินไปนะคะในเรื่องของหูหรือว่าเรามีการหมั่นล้างโพรงจมูกสักนิดหนึ่งนะคะจมูกของเราก็จะโล่งแล้วก็หายใจได้แบบเต็มที่ด้วยรวมไปถึงในเรื่องของลำคอก็หมั่นตรวจเช็คนิดหนึ่งนะคะว่าเรามีกลิ่นปากหรือเปล่าและถ้ามีกลิ่นปากแล้วเรามีนิ่วในทอนซิลหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็สามารถไปปรึกษาคุณหมอได้ด้วยวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ